สวัสดีนะครับ ตอนเย็น พี่น้องนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่วันนี้ก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้กล่าวพระคำของพระองค์ หวังว่า และเชื่อแน่ว่าพระคำของพระองค์ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ ตัวผมเองแล้วก็พี่น้องในการที่จะดำเนินชีวิตคริสเตียนในการที่ดำรงชีวิต เป็นที่ชอบ ต่อสายพระเนตรของพระเจ้าและก็ต่อหน้าคนทั้งปวงนะครับ ขอบคุณพี่โหน่งนะครับสำหรับกล่าวต้อนรับนะครับก็ ไม่ได้เตรียมกันนะครับแต่ว่าก็ มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับคำเทศนาในวันนี้นะครับ ที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นภาพที่อาจจะทำให้เราเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ ขอเชิญพี่น้องเปิดพระคัมภีร์นะครับไปด้วยกันนะครับ ไปที่หนังสือโรมนะครับหรือว่าโรมันนะครับหนังสือโรม บทที่15นะครับเราจะอ่านไปด้วยกันนะครับ จากข้อ1ถึงข้อ3นะครับหนังสือโรม บทที่15ข้อ1ถึงข้อ3นะครับ พระคำของพระเจ้าก็ตรัสว่าดังนี้นะครับ ฝ่ายเราทั้งหลายที่มีกำลังมากควรจะอดทนควรจะอดใจทนในความเชื่อเคร่งในข้อหยุมหยุมยิ้มยิ้มของคนที่มีกำลังน้อย และไม่ควรกระทำตามชอบใจของตัวเอง ให้เราทั้งหลายทุกคนกระทำให้เพื่อนบ้านชอบใจในข้อที่จะนำความดีและความเจริญมาสู่เขา เพราะว่าพระคริสต์เองก็มิได้ทรงกระทำแต่สิ่งที่ชอบพระทัยของพระองค์ แต่เป็นเหมือนคำที่เขียนไว้แล้วว่าคำครหาของคนที่ได้นินทาเจ้าก็ได้ถูกเรา โอเคนะครับบทที่15ข้อ1ถึงข้อ3บทเรียนที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้นะครับ เกี่ยวข้อง กับความเจริญในด้านจิตวิญญาณด้วยนะครับ ในหัวข้อที่ว่าจากหนังสือโรมนี้นะครับ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ ยิ่งต้องอดทนมาก ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ยิ่งต้องอดทนมาก แล้วผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้ว่าทำไม เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราถึงต้องอดทนมากขึ้น และบางทีบางครั้งในความเป็นจริงเรามักจะทำสวนทาง กับที่พระคำของพระเจ้าได้ให้คำแนะนำกับเรา อาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งบางทีเราก็คิดว่า เรามีสิทธิ์ ที่อยู่ในวงกลมของเรา อย่ามีผู้ใดหรือใครเข้ามาแตะในวงกลมของเราเรามีสิทธิ์ที่จะสวนกลับทันที นั่นเป็นสิทธิ์ของเรา แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องว่า ยิ่งเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในด้านจิตวิญญาณ พวกเราที่เป็นผู้ติดตามของพระเยซู สมควร ที่จะมีความอดทนมากขึ้น ที่ผมบอกว่าเกี่ยวข้องกับที่พี่โหน่งได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับก็เหมือนกับถ้าเปรียบเป็นต้นไม้ ยิ่งเราโตมากขึ้นยิ่งต้นใหญ่มากขึ้น เรายิ่งต้องมีความอดทนแข็งแกร่งกับสภาพสิ่งแวดล้อมกับอากาศกับแมลง กับความกดดันต่างๆมากขึ้น ไม่ใช่ยิ่งต้นใหญ่มากขึ้น เราก็ยิ่ง ล้มง่ายขึ้น สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้นะครับ มาจากหนังสือโรมบทที่15นี่เองข้อ1นะครับ บอกว่า ฝ่ายเราทั้งหลายที่มีกำลังมากควรจะอดทน ควรจะอดใจทนในความเชื่อเคร่งในข้อหยุมหยุมยิ้มยิ้มของคนที่มีกำลังน้อยและไม่ควรกระทำตามชอบใจตนเอง นี่เป็นข้อที่1นะครับคือว่า อดทน ต่อผู้ที่มีกำลังน้อยกว่า อดทนต่อผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าเรา ในเรื่องของความเชื่อ ถ้าเขาเจริญน้อยกว่าเรา เป็นผู้ใหญ่มากกว่าต้องอดทนมากกว่า และมีตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นสิ่งเหล่านี้และเป็นสิ่งที่อยู่ในพระคำของพระเจ้า บอกให้ผู้ที่มีกำลังมากมีความเชื่อเจริญแล้วมากกว่าต้องช่วยเหลือ พี่น้องด้วยกันเองที่มีกำลังน้อยกว่าสำแดงความรักต่อเขา แม้บางครั้งบางคราวมันก็เอ้ยทำไม ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ไม่ถูกใจเราเลย แต่พี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าบอกให้เราอดทน นะครับ เพราะอะไร โอเคเราเปิดไปที่1เทสโลนิเกนะครับบทที่2 1เทสโลนิเกหรือว่า1เทสโลนิกานะครับ บทที่2นะครับ ข้อ1ถึงข้อ8นะครับเป็นจดหมายที่เปาโลนะครับได้อัครสาวกเปาโลได้เขียนไปถึงที่ เมืองเทสโลนิเกซึ่ง ท่านได้เดินทางไปประกาศนะครับในการประกาศรอบที่2นะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่น3วันสะบาโตด้วยกันหรือประมาณ21วันนะครับที่เทสโลนิเกนั้น แล้วก็มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเสด็จกลับมาครั้งที่2ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่ว่าก็เป็นจดหมายที่เปาโลได้เริ่มต้นและบทที่2ก็เขียนไปถึงพี่น้องที่นั่นบอกงี้นะครับตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ8เราจะดูไปด้วยกันนะครับ บอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายท่านเองก็ทราบว่าการที่เรามาหาท่านทั้งหลายนั้นหาได้มาเปล่าๆไม่แต่ถึงแม้เราต้องทนการยากลำบากมาก่อนและได้รับการอัปยศต่างๆที่เมืองฟิลิปปอย โอเคใครจำได้ไหมว่าที่เมืองฟิลิปปอยนั้นเปาโลเขาได้รับความยากลำบากอะไรบ้าง ถ้าเราจะย้อนไปดูที่กิจการบทที่16เมื่อเขาเข้าไปประกาศ คนแรกที่เขาประกาศด้วยคือใครครับ ผู้หญิงคนนั้นที่เป็นคนขายผ้าสีม่วง นางลูเดีย หลังจากนั้นเมื่อนางลูเดียและครอบครัวได้เชื่อถือพระเจ้า ต่อมานะครับ เขา ท่านก็ได้ไปประกาศกับก็มี หญิงคนหนึ่งที่มีผีสิงอยู่แล้วก็มีนายของเขาที่หญิงคนนี้ก็ทำเงินให้กับ คนนั้นเป็นอันมากก็มาตามมาคอยไล่ติดตามเปาโลอยู่เปาโลก็เป็นทุกข์ลำบากใจนัก ก็เลยสั่งให้ผีนั้นออกไปหญิงนั้นก็หายเป็นปกติทีนี้เมื่อคนที่เป็นนายของผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าไม่มีทางที่จะได้เงินแล้วสูญเสียรายได้ ก็เลยไปคบคิดกับพวกคนอันธพาล แล้วก็มาก่อการจลาจลจนในที่สุดนะครับจะมาจับเปาโลไปก็จับไป ก็ไปถูกเฆี่ยนนะครับ แล้วพอถูกจำในคุกถูกเฆี่ยนประมาณเที่ยงคืนก็ที่เราทราบดีก็เปาโลกับซีลาก็ร้องเพลงนะครับคุกก็สะเทือนหวั่นไหว โซ่ตรวนอะไรก็หลุดหมดประตูก็เปิดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนจนในที่สุดนายคุกก็เชื่อเขาหลังจากนั้นเองเขาได้เดินทาง จากฟิลิปปอยแล้วก็เข้ามาที่เทสโลนิเกนะครับนี่เป็นจดหมายที่เขียนถึงเทสโลนิเก แต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ฟิลิปปอยนั้นท่านได้รับความทุกข์ยากลำบากแค่ไหน โอเคนะครับอ่านต่อนะครับกลับมาที่1เทสโลนิเกบทที่2นะครับ ข้อ3นะครับเพราะว่าคำเตือนสติของเราไม่ใช่เนื่องมาจากความเข้าใจผิดหรือการโสโครกหรือการอุบายแต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นชอบที่จะมอบกิตติคุณไว้กับเราฉันใดเราจึงกล่าวไปฉันนั้นไม่ใช่จะให้เป็นที่ชอบใจมนุษย์แต่จะให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าผู้ทรงชันสูตรใจเราทั้งหลาย เพราะเราไม่ได้ใช้คำยอเวลาใดเลยตามที่ท่านทั้งหลายรู้แล้วหรือไม่ได้ใช้คำเคลือบคลุมหุ้มห่อความโลภพระเจ้าทรงเป็นพยานฝ่ายเราและถึงเราเป็นอัครสาวกของพระคริสต์และมีอำนาจมากเราไม่ได้แสวงหาเกียรติยศจากมนุษย์จะเป็นจากท่านทั้งหลายหรือจากคนอื่นก็ดีแต่เราได้อยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายด้วยใจอ่อนสุภาพและเหมือนพี่เลี้ยงที่ เลี้ยงรักษาลูกของตนโอเคนะครับ สิ่งที่ผมยกมา เพราะว่าเปาโลเขาก็บอกว่าที่เขาทำงานมาเนี่ยหลายเมืองเนี่ยเขาก็ได้รับการข่มเหงได้รับความทุกข์ยากลำบากแล้วมาถึงที่นี่เขาก็อยู่กับพี่น้องแล้วก็สอนพี่น้อง แต่เขาก็ไม่เคยที่จะใช้ความ ที่มี ตำแหน่งมียศสูงกว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากกว่าของเขาในการที่จะบีบให้พี่น้องรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าแต่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ข้อ7นะครับบอกว่าแต่เราได้อยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายด้วยใจอ่อนสุภาพและเหมือนพี่เลี้ยงที่เลี้ยงรักษาลูกของตน เรามีความรักท่านทั้งหลายในข้อ8นะครับเรามีความรักท่านทั้งหลายอย่างนี้แหละไม่ใช่ปรารถนาให้กิตติคุณของพระเจ้าแก่ท่านเท่านั้นแต่มีใจพร้อมจะพลีชีวิตของเราให้แก่ท่านด้วยเพราะท่านเป็นที่รักของเรามากยิ่ง นี่เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่เราต้องอดทนกับพี่น้องที่เขา ยังไม่โตมากพอถ้าถามว่าระดับจิตวิญญาณของเปาโลที่ทำงานประกาศได้รับการเปิดเผยโดยตรงจากพระเยซูกับพี่น้องที่เทสโลนิเก เราเห็นว่าใครที่มีระดับจิตวิญญาณสูงกว่า